ปูร้อนอ่ะอุ้ย โอ้ยไปใหญ่เลยเว้ย
เนี่ยอยากรู้รอกร้อนไหมนี่จับตัวนี้ดู
ไหนขอลองหน่อยนะป๊าหืมอุ่นโหร้อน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 ปะ
อุ่นๆเลยเห็นไหม เนี่ย
อุ่นขึ้นเลย
ไม่ว่ารอก spin หรือรอก bait การตกปลาถ้าเป็นปลาใหญ่มันจะดึงเข้าดึงออกเป็นเวลานาน spool นะฮะมันจะต้องร้อนมากเลยเพราะว่าด้วยระบบเบรกซึ่งเป็นผ้าเบรกคาร์บอน HT จะทำให้ตัว spool เนี่ยหรือตัวสายเนี่ยมันเกิดความร้อนมากแต่ตัว spool อ่ะมันรับได้เป็น100-200 องศาอยู่แล้วเพราะมันเป็นโลหะซึ่งมันร้อนแต่มันไม่ถึงขนาดร้อนจับไม่ได้แต่มันออกอุ่นๆมีความร้อนนิดหน่อยนะฮะดังนั้นผ้าเบรกที่ดีๆนะฮะเช่นตัวนี้เป็นผ้าเบรกคาร์บอน HT เรารูปจระบี 1 ลดความร้อน 2 ทำให้เบรกเนี่ยออกเนียนนะออก smooth ไม่มีการกระเด้านะฮะจะร้อนไม่ใช่ผลเสียที่ทำให้รอกพังหรือรอกเสียหายได้แต่การดูแลรอกที่สำคัญหลังจากตกไปแล้วเราต้องดูแลรอกเวลาเราไปเล่นเกมหนักๆบ่อยๆนะครับผ้าเบรกอาจจะมีการสึกหรอบ้างนะฮะตามการใช้งานต้องเอาเข้าร้านอุปกรณ์ตกปลาหรือถอดล้างน้ำมันอย่าไปล้างน้ำนะฮะถอดล้างน้ำมันแล้วก็มีการใส่จระบีหรือใส่น้ำมันที่ลูกปืนรอกมันก็จะยืดอายุตัวเบรกได้แล้วก็พวกเฟืองต่างๆแม้กระทั่งลูกปืนได้ในรอกบางคนนะครับเอาน้ำหยอดที่ตัวรอกหรือตัวสายเพื่อลดความร้อนได้ไหมก็โอเคนะฮะแต่นั้นน่ะคือได้เบื้องต้นนะฮะแต่ควรไปรื้อล้างเป็นชิ้นเลยเพราะความชื้นเนี่ยอาจจะเข้าไปที่ระบบของตัวรอกหรือลูกปืนได้ทำให้ลูกปืนเสียหาย
สงสัยอย่างหนึ่งป๊าแล้วถ้าเราตกเสร็จเนี่ยแล้วเราเล่นต่อเลยรัวๆเนี่ยได้ไหมครับ
ได้ฮะเพราะความร้อนน่ะมันเพียงเล็กน้อยไม่สามารถทำให้สายที่ดีๆนะฮะหรือรอกที่สปูนแข็งแกร่งเสียหายได้นะฮะไม่ทำให้เสียหายได้คุณจะตกเป็น10ตัว
ต่อเนื่องยาวๆเลยนะ
ยาวๆได้เลยครับเพราะมันความร้อนมันนิดเดียวพอเราตกมาอยู่ดีเรามาปั้นเหยื่อกว่าจะตีแล้วความร้อนก็หายละเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
อุ่นๆหายละเราก็ตีต่อใหม่ได้
อ่า แต่ก็คือต้องดูแลให้ดีด้วย
ต้องดูแลให้ดีนะฮะหลังจากกลับไป
ครับผม
ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดในการชมคลิปดีๆของทาง Youlovefishing ในครั้งต่อๆไปด้วยครับ